ข่าวนี้เราไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปเที่ยวชมงานฤดูหนาวนี้ที่ชะแลครั้งที่ แปด ช้อปชิมนอนดูดาว และที่นี่ก็หนาว ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ มาดูการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมือง เก้า ภาษา
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นายบรรจง รสจันทร์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชะแล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลชะแล และนายภานุมาศ อุ่นเรือน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลชะแล ได้ร่วมเปิดงานหนาวนี้ที่ชะแลครั้งที่ แปด ณ ไร่ปรารถนาบ้านทุ่งนางครวญหมู่ที่ หก ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรีและใกล้เคียง ไปท่องเที่ยวมากินเที่ยวนอนเต็นท์ดูดาวสัมผัสอากาศหนาว ซึ่งที่นี่สภาพอากาศหนาวไม่แพ้ทางภาคเหนือ ภายในงานมีกิจกรรม หนึ่ง การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งครั้งที่ สาม สอง ชมการแสดงวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าเช่นม้งเย้ากะเหรี่ยงอีสาน สาม การจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรพืชผักเมืองหนาว สี่ ชมนิทรรศการการท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติลำคลองงู นอกจากนี้ภายในงานยังมีสินค้าพื้นถิ่นและร้านจำหน่ายอาหารมากกว่า หกสิบ ร้านค้า ใกล้ๆกับสถานที่จัดงานยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกหลายแห่งเช่นน้ำตกนางครวญ ถ้ำเสาหิน ถ้ำนกนางแอ่นงานนี้ทางอบต.ชะแลจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้งานฤดูหนาวนี้ที่ชะแลครั้งที่ แปด เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของตำบลชะแลสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อบต.ชะแลโทร ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สำหรับประวัติของตำบลชะแลเป็นตำบลมาก่อนรศหนึ่งสองศูนย์เดิมทีเป็นหมู่บ้านชะเล ภาษากะเหรี่ยงเฉพาะ แต่ได้มีการเพี้ยนเสียงจนได้ชื่อว่าชะแลจนถึงปัจจุบัน ราษฎรที่อาศัยอยู่ในอดีตส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยงและชาวไทยพื้นที่สูงมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และได้อาศัยอยู่ในตำบลชะแลมาหลายชั่วอายุคน โดยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆประมาณ ห้าหก ครัวเรือน และมีการย้ายถิ่นฐานบ่อยครั้งเนื่องจากมีการทำไร่เลื่อนลอยในสมัยก่อนตำบลชะแลเป็นตำบลที่อยู่ในพื้นที่กันดารการคมนาคมไม่สะดวกยากต่อการติดต่อ อาศัยการเดินเท้าและใช้ช้างเป็นพาหนะ และด้วยสภาพพื้นที่ที่เป็นป่าเขาทำให้พื้นที่ชุกชุมของโรคภัยไข้เจ็บ ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย บริษัทผลแอนซันจำกัด ได้เข้ามาสัมปทานเหมืองแร่ในตำบลชะแล สร้างถนนในการคมนาคมทำให้เส้นทางคมนาคมในตำบลชะแลเริ่มดีขึ้น ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ จึงเริ่มมีการทำสัมปทานป่าไม้ ราษฎรที่อาศัยบางครัวเรือนได้ริเริ่มบุกเบิกพื้นที่เชิงเขาเพื่อทำการเกษตร และเริ่มมีราษฎรอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาในพื้นที่ตำบลชะแลมากขึ้น ทั้งชาวไทยอีสานพม่ามอญม้งแม้วเย้ากระราง ก็เกิดเป็นความหลากหลายของชาติพันธุ์ รวมทั้งประเพณีวัฒนธรรมแต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน ในเรื่องของการปกครองกำนันคนแรกของตำบลชะแลคือกำนันไก่เจิกและกำนันคนที่สองของตำบลชะแลคือกำนันช่องพลูที่มีชื่อเสียงจากเรื่องการมอบช้างเผือกให้กับพระศรีสุวรรณคีรี ซึ่งเป็นนายอำเภอในขณะนั้น เพื่อนำช้างเผือกดังกล่าวน้อมเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
ขอบคุณภาพข่าวปรีชาไหลวาริน ข่าวภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรี มาตุภูมินิวออนไลน์สวัสดีครับ
มาตุภูมินิวชาแนล สถานีข่าวภูมิภาคตะวันตกขอขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ